เออ
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้
ตัดกล้วยเด้อตัดกล้วยสุกแล้ว
อ มาตัดกล้วยสุกนำกันจ้า พ้อกล้วยสุกคาเคียเด้อจ้าพี่น้องเพีย กล้วยสุกคาเคีย เคียใหญ่ใหญ่พี่น้องเพีย ต้นก็ต้นบักใหญ่ เคียก็เคียบักใหญ่จ้า ตัดออกจ้า เอาเครือมันออกแล้วก็ตัดต้นมันถิ้มเด้อพี่น้องเด้อ ตัดต้นมันถิ้มไว้อย่าสะปล่อยไว้จะตัดลงไปให้มันเป็นปุ๋ยล่ะ ยำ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 จ้ะ ยำให้มันขาดครึ่งขาดกลางไปโลด ตัดต้นมันออก มันจั่ง อั่น บ่หงำกัน มันจั่งบ่คีกันจ้า มันต้นทีหลังมันจั่งงามจ้า ต้นทีหลังมันจั่งงาม ต้น ต้นมันมีเครือแล้วเราตัดออกแล้วเราก็ อั่น บ่ต้องเอาไว้ เราก็เอาอันนี้ เราก็เอา เอาเครือมันออกมาไว้ท่ากิน แล้วเราก็เอา อั่น ต้นที่มันเป็นเครือนั่นถิ้ม แล้วเราก็เอาเครือมันออกมาไว้ท่ากินจั่งซี้ล่ะจ้าเนี่ยพี่น้อง กล้วยสุกเด้อ กล้วยสุกคาเครือจ้า เครือบักใหญ่ หวีบักใหญ่พี่น้อง อือ กล้วยน้ำว้าบ้านเรานี่ล่ะจ้า กล้วยน้ำว้าหวานหวานแซ่บแซ่บพี่น้อง เพี้ย เราตัดออกจ้ะ กล้วยหวีใหญ่หวีงามก็ยกโชว์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อั่น
อืมคุณ
พ่อดองเอ้ย พู้นน่ะกล้วยหวีใหญ่ได้มีจักหวีล่ะจ้าอยู่ในหั้นน่ะ
สิบกว่าวีพนันน่ะ
พู้น สิบกว่าหวีเพิ่นว่า แก่แล้วจ้า มันหน่วยบ่ใหญ่หน่วยบ่อันนั้นปานใด อือ มันบ่สมบูรณ์ปานใด มันก็เลยหน่วยบ่ใหญ่ปานใดจ้า นี่ล่ะ หวีใหญ่หวีงามอยู่พอกินอยู่จ้า พู้น
อืม
อิหยังมาลักกินมันบุ มาลักกินมันจนว่า อั่น
นก
นกหนูมาลักกินมันจ้า ถ้าเราบ่เข้ามาเบิ่งมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เราบ่เข้ามาเบิ่งมันก็ อั่น มีแนวมาลักกินมันจ้าพี่น้อง เอาไปมัดไว้เทิงเครือเลยจ้า เอาไปมัดไว้ ไปมัดไว้แล้วก็ อั่น มันจั่ง อั่น ได้กินหลายมื้อ มัดแขวนไว้นำเรือนนำซานเรานั่นล่ะ นี่ล่ะจ้า เราก็ อั่น แขวนไว้เด้อพี่น้องเด้อ แขวนไว้ท่ากินมื้อรุนเราจั่งอันนั้น เราจั่งบ่ได้ซื้อเพิ่นจ้า ผู้ใดปลูกไว้หลายก็เอาไปขาย เอาไปขายก็ได้จ้า เอาไปขายเด้อพี่น้อง ถางป่าหญ้าป่า อั่น วัชพืชออกให้นำจ้า ถางออก ถางออกมันจั่ง อั่น บ่รก เดี๋ยวต้นกล้วยมันสิบ่งามจ้า ชาวรั้วชาวสวนก็จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง หาอยู่หากินนำรั้วนำสวนเจ้าของนี่ล่ะจ้า บ่ต้องไป อั่น ซื้อเพิ่นเด้อจ้า เราก็ประหยัดรายจ่ายรายได้เราลงไปจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้า สวัสดีจ้า